สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมาเหนือสาวอีสานมากินมาเที่ยวครับ มาละคนไกลบ้านเนาะ แต่อาหารเมือง ในคนอีสานไม่จักหมอ
ทำแบบเร่งด่วน
ซุปขนุนเนาะซุปบะหมี่ อยู่บ้านเท่ากับตำขนุน
อืม
ฝีมือสาวอีสานครับแบบเร่งด่วนเลย นี่หอมเจียวอันนี้กับน้ำพริกไข่ที่เหลือนะครับแต่นี่สาวอีสานทำเองน้ำจิ้มของเกาหลี อันนี้ โปรโมทเลย
ฮะ
ปลาปิ้งจากเมืองไทยอยู่เลยนะ แม่สาวอีสานส่งของเพื่อปิ้งปลาให้ลูกสาวกินครับอันนี้บ้านเขาห้องปลาเกียด
ปลาแยง
ภาษาเนาะปลาแยงปลาแยง
ถ้า
เนี่ยครับ
คนกรุงเทพก็เอิ้นปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนมีไข่ครับแม่สาวอีสานปิ้งลูกบ้านออกมาเลย แล้วก็พักครับนี่ ขาดพักได้สองคนนี่ นี่สาวอีสานได้จิ้นหมูเนาะ
อืมหน่อยนึง
บอกเลยว่าแซ่บ ตำหนุนซุปขนุน โอ้ของใหญ่ใช่ไหม
ห่อนนะ
หมูพ่อ
เดี๋ยว อยู่กรุงเทพกับได้กินเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาให้พี่เพิ่นเบิ่งก่อนเนี่ย
เนาะ เฮ้ย
ปิ้งปลาไข่ปลา อยู่กรุงเทพก็หากินยากเด้เดี๋ยวนี้อยู่เกาหลีได้กินบ่ได้นี่
ต้องกินมันเนาะ
แซ่บ
ใช่ป่ะ
อืม
ซุปนี่ก็อร่อย
เริ่ม
พี่เวทนะ
หูแล้ว
สาวสารเอาเต้าเจี้ยวนะ
น้ำเจียวกับพริกโคชูจังถ้าเขาก็มีพริกกับเขียวนะจ๊ะเอามาผสมแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวสาวอีสานที่ให้เบิ่งมื้อนู้นนะถ้าผู้ใดอยากกินพริกกับปูเขียวเบิ่งแต่บ่ฮู้หาซื้อใส่นะ
ถูกสูตรหมดเนาะแต่ทำมาให้มันกินก็แซ่บอร่อย
คือกันนะ ถ้ามีพริกโคชูจังอย่างเดียวกับพริกแดงน่ะเอาไปปั้นกับเต้าเจี้ยวบ้านเขาก็ได้เหมือนกันเลย
แม่นอยู่
ปั้นใส่กระเทียมถึงน้อยน้ำตาลน้อย
สาวอีสานอยากกินปลา เป็นปลาปิ้งก็อยู่เมืองนอก ปิ้งลำบาก ไฟลุกนักก็ต้อง ดับเพลิงเลยมาเมาะ หรือมาจับผมมาครับ
มันจะควรขึ้นเจียง
วันขึ้นเหรอ
วังวัง
เพลิงก็ดังหมด ครับดูเลย สาวอีสานจะกินหมูครับ มันคือไข่มันเขินเนาะ
อืม
เหลือ
เกินอ่ะ
หอมม่วงหอมใหญ่ม่วง อยู่ที่นี่ชอบกินเนาะ
อืม
แล้วพ่อเอื้อมเลยวะอยู่ที่นี่ครับเป็นอย่างนี้ว่าแบบทำแค่สิ ก็มันหอม อะไร
อืม
มันหอมเนี่ย
ไม่ได้กินยาก
นี่พี่เขาเก็บมาให้เลย เกือบเพชร
เห็นอยู่
น้อยหนึ่งเลย
อืม เวลาน้อยๆอยู่เลยแสดงว่าพริกเผ็ดดิ
บอลหนึ่งกินเป็นเม็ดหนึ่งเลยอะลูกหนึ่งเลยเกี่ยว
มันคือปลูกพริกเผ็ด
น่าจะกลายเนาะ นี่
นะ
อันนี้ปิ้งมันเป็นทอด
แบบ
แบบเนาะ
ตากแห้งถ้าแม่ทรงตากแห้งมาแล้วเอามาทอดมันก็แห้งโพดเนาะ
มันแห้ง
อืม ปิ้งมาเลย
ไม่เอาแบบปิ้งมาเลย เนี่ย
ระยะนี้น้ำมาก แม่สาวอีสานออกล่าปลาเสมอเนี่ย
เดือนหาปลา
พ่อกับแม่ออกล่าเสมอ ไปใจมองอยู่นะ ไม่เผ็ดดอกในอ่อนด้วย
อืมร้อน
อืม ไข่ดีดีไปเงี้ยอ่ะ ไข่ทุกตัวเลย
ไปทุกตัวเลย
ตัวน้อยๆกับไข่ทุกตัวเลยดิ แต่ถ้าหมู่คนใช้งานอยู่เกาหลีให้งานสวนเบิ่งก็ได้กินปลาตลอดน้อยเนาะ เองเนาะ
เดี๋ยววันเหนือไปหาเองละ เนาะ
มีเวลาจะ
วันเหนือเราค่ำค่ำ
ไป4 ทุ่ม
เลิกที่ทุ่ม
เลิกค่ำแล้วแล้วกับมือพ่อ
เหนื่อย แรงแค่แบบไหน
อืม
เนี่ย ไม่ถึงพอ
บ้านเราครับ
ไม่รู้
คือบ้านเขาอยู่ดิ
คือ ไม่เข้าถึงนี้หรอ
กินกับลาบ
เดี๋ยวหลับไหมครับ
อืม บ้านเขาตัวจะน้ำท่วม ขนาดอยู่เกาหลีก็ยังมีน้ำท่วมในปีนี้อะเนาะ คนไทยเฮาหมู่สาวอีสาน มันมีฮอดหม่องนอนจะได้ไปนอนหม่องที่เพิ่นเฮ็ดศูนย์อพยพไว้ให้คนน้ำท่วมนอนนำเฒ่าแก่พุ่น
วันนี้ไปนอนไหนเหรอดีแล้วจ้ะ
ดีแล้วเด้อ
กลับทำงานแล้ว
อืมฮะทำงาน แต่ที่เมียนเฮาเมียน <laughs> บ้านยังทำดอกตายหมดแล้วมันจะมาแก่
เนาะ
อืม มันแม่นมีแต่ประเทศไทยได้จากเกาหลีก็มีคือกัน แต่รัฐบาลก็ของดีเนาะ
อืม
ชดเชยทุกอย่าง ชดเชยจนว่าได้หลายก็ปลูกเองพุ่น
ได้แหละก็ปลูกเองอยู่
แต่บ้านเขาเนี่ยยาก
อืม นิ่มผิวเนี่ย มันมีไข่น้ำนิ่ม มันดิ้นมาต้วงเลย
ชิดซ้ายตกถนนไปเมนูใหม่มาแล้ว
มีแฟนครับหลายคนขอมาอยู่เนาะ
ไปยัง
เนี่ย
อ๋อ
ไปบางเหนือกินยุดสักอาทิตย์หนึ่งก่อนในบางเหนือทำให้กินดู
แบบมือมันจะให้เบิ่งจ้ะ
ถ้ากินทีกันมันก็ค่อยล้ำ
อืม สิเฮ็ดหลายเมนูอยู่ให้สาวอีสานได้ไปซูเปอร์ก่อน
อืม
เดี๋ยวสาวอีสานสิเฮ็ดเมนูกับข้าวให้พี่เบิ่งจะบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเลิกงานเดี๋ยวบ่เป็นหยัง ให้แป๊บเดียว
แซ่บ
ทำแบบเร่งด่วน
น้ำแตกเอ้า เด้งเหมือนเยื่อเองปะ หวาน เห็นไหมนี่ลองดูเอา
อืม รส เอ้า ปลาไข่แตก
อ๋อ เราสั่งโจ๊กกินกับไส้แหละ
ใครอ่ะ
เราสั่งโจ๊กกินกับไข่เหรอ
ไอ้กินปลาไข่แตก
กินไข่ทั้งหน้ามันลายดิไม่ยิงจะไปกิน
ไอ้มันลายรถหน้าโอ้ย อืม
อยู่ก็
ไอ้มันลายรถ
อืม
แบบ
อืม
คืออะไรกับเกี่ยวว่ะ
พริกมันเค็มข้นอืมอืม
ถ้าบ้านเฮาหาซื้อพริกกระปุกเขียวที่กินกับเนื้อย่างกับผักลวกของเกาหลีนี่บ่ได้นะพันจังนะเนาะ
อืม
ขอให้มีโกชูจังกระปุกเดียวก็พอจ้ะกับเต้าเจี้ยวผสมกันเดี๋ยวสาวอีสานเฮ็ดให้เบิ่งบ่รู้นะ
อืม
เพราะว่าพี่คุยกับคนเพิ่นมา มีแต่โกชูจังบ่มีกระปุกเขียวขายเด้บ้านเฮาอ่ะซะ
อืม
เขตเพิ่นอยู่น่ะ อืม
ตัก
อืม นี่มันกินได้
มีเวลาแค่ชั่วโมงหนึ่งต้องรีบกินและรีบพักผ่อน
งานมื้อนี้ว่ามันขี่จรวดเฮ็ด เมื่อยก็อดเอาจ้ะงานคือเงิน เงินคือทุกอย่างของครอบครัว
เงินออกแล้วเนาะ
อดเอา อยู่นี่มันอยู่มากินมองนอนมันสะดวกเพื่อนร่วมงานก็ดีจ้ะ แต่หัวหน้ากวนประสาทเนี่ยอย่างน้อย <laughs> แต่ก็อดเอา
อยู่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
เฮ็ดงานอยู่เกาหลีอดเป็นมื้อๆอดเป็นวันๆอดเป็นเดือนๆไป เออมะเขือเทศไงมันเลยผสมกันเลย
หวาน
มันเป็นมะเขือเทศไง
กับทางแขกล้ำแล้ว ล้ำหลัง
ออกไปที่พี่เจนนี่มาเอิ้นที่พี่เจนนี่ นั่นคือป่าไม่เคยผ่านจะได้มาเนาะ
อืม
เนื้องวมยังไม่ผ่านเนาะ เป็นเนื้อสัตว์กันนะเนาะ ไข่ปลา
ได้กินแต่ไข่
โตกับก้างให้บ้างหน่อยกิน เพิ่มแคลเซียม
บอกของฟังมากินไข่น่าจะไร
มันผู้ชมมาด้วยจะง่าย
โอ้ยดีเนาะ
บ่ ไข่ไข่เสีย
ตั้งเราอย่างนั้น
เดี๋ยว มาใครจะให้
ใครกินชอบกินต้อง กินเลย
บ่ ไม่เคยกิน อ๋อ ไข่น้อย
เพราะ
อีกอันนึง
คุณว่า กินกินเรื่อง ครับมัน ปลาปิ้งมันว่ะ
อีห้องกับพริกเนี่ยกับน้ำส้ม กับยอดมะขามแปรเนาะ
หนองอยู่กับลุนเนี่ยเนาะ หนองน้อย ใกล้บ้านเนี่ย
ปลาตัวท่าน ปลาตัว
ทำไรสาวสารใจเขาเลย
ว่าแม่น่ะต้นหอม
ทำไรสาวสารใจเขาเลย
ปลาที่เอาไปเบิ่งในตัวที่นี่เนาะกับปลาอย่างคือกันกับปลาแยงนี่แหละเนี่ย กินได้บ่
แล้วไปดู นะก็คือแบบ ยิ้มละ อะไรบ้าง ครับบ่าวเหนือสาวอีสานก็จบคลิปกันนี้กันเนาะติดตามคลิปหน้านะครับ ถ้าติดตามได้ติดตามบ่าวเหนือก็ช่วยกดติดตาม subscribe เนาะหรือเข้าไปดูในเพจ Facebook ก็ได้เนาะแต่บ่าวเหนือเข้าไปมันเข้าไปบ่ค่อยมีเวลาเข้าไปในเพจ ขอให้พี่เข้าไปดูในคลิปบ่าวเหนือในช่อง YouTube ก็ได้เนาะมีอย่างก็คอมเมนต์
ถ้ามีอย่างถามมีอย่างสงสัยอยากติชมมาอย่างก็คอมเมนต์มาได้เนาะ
ครับขอให้พี่ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกวันนะครับติดตามคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย